指揮官をギュッとしながら眠るとぐっすり眠れるんです。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ iNot Game Guide ครับ อัปเดตกันสักนิดหนึ่งใน Nikke Goddess of Victory นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการเด็กเล็กๆที่ กินใจเหลือเกินนะฮะนะนี่ก็คือ การ ส่งมอบของขวัญนะครับ แทนคำขอบคุณจากทีมงานนะครับ ที่ให้การสนับสนุนในเกม Nikke Goddess of Victory นะแบบว่า หวานเจี๊ยบนะฮะ <laughs> ก่อนที่เราจะเจอกับ Nier Automata นะครับ เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับ กับของขวัญแบบนี้นี่คือ skin ของโมเดอร์เนียนะครับ ตามที่เราได้โหวตกันไว้ ว่าเราอยากได้ skin ของเธอในรูปแบบไหนนะฮะเราก็เลยตามมาด้วยอีเวนต์แบบว่า อะไรดีอะ เสื้อเชิ้ตเหรอ <laughs> จัดการตู้เสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงดีกว่าว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะฮะก็
指揮官どこですか？
ไม่ได้มีตู้กาชาอะไรใหม่ให้เปิดนะครับ
ボタンって
นะก็จะมี
どうやって止めるんですか？
นี่ฮะอีเวนต์ First Affection นะครับ อันเนี้ย เราก็จะไปตามสถานีต่างๆที่ที่เขากำหนดแหละนะฮะอ่ามันก็จะเป็น เรื่องราวนะ น่าจะเกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ เพราะผมอ่านไปแค่สองตอนนะ แต่รู้แล้วล่ะว่าต้องเกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตตัวนี้แน่นอนแล้วเหตุว่าทำไมถึงโมเดอร์เนียถึงแบบ ใส่ใส่เสื้อตัวนี้ชุดนี้เออ นะก็ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะฮะ หวานหวานนะฮะ หวานหวาน <laughs> เสร็จแล้วก็มีนี่ฮะ อันนี้คือเขาก็แจกเนาะ skin ที่เห็นอยู่ก็คือไม่ได้มาจากไหนอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็จะเป็นการ แจกนะครับ จากกิจกรรม Modernia Special นะ ก็คือ ตรงนี้ก็คือ skin ชุดที่เห็นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ ยังมีกรอบนะครับให้เปลี่ยนนะ ซึ่งอันนี้ก็คือ อ่าตัวละครที่รับผลโหวตตำแหน่งที่ ถัดมานะครับอีกห้าอันดับเออนะฮะเราก็มาทำเป็นกรอบให้นะครับ นะก็ เราไปดูได้ตรงนี้นะฮะกรอบนี่นะครับ นี่นะฮะ จะมีของสกานะครับของ อ่า ชื่ออะไรนะ น้องกระต่ายเรียกแต่น้องกระต่าย นะครับ อ่ามีของอ่าลาพันเซลนะฮะ นะใครอะอีกอีกสองคนนะอ่าประมาณนี้นะฮะ นะน้องกระต่ายแล้วกัน เอ้ย <laughs> นะครับนะแล้วก็จะเป็น ล็อกอินพิเศษเจ็ดวันนะครับ ที่แบบมารับของกันไปเลยนะอืมก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่า มีตั๋วลุงแถมให้ด้วยห้าใบนะเตรียมไว้แบบว่าสำหรับ Nier Automata เลยนะครับนะ ก็ในส่วนของการเล่นภารกิจ
指揮官どこですか？
First Affection นะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ
ボタンって
ก็สามารถแบบกดจากตรงนี้แล้วก็
どうやって止めるんですか？
ไปร่วมสนุกในอีเวนต์ได้เลยนะฮะ นะยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็จะมีเรื่องของ Full Birthday นะครับ อยู่ในเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะถึงเลยนะแล้วก็บอสกิลจะเริ่มนะฮะก็คือพรุ่งนี้นะวันศุกร์ตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปนะ ยังไงก็มาช่วยกันตะลุมตีบอสกันนะฮะ นะครับ แล้วก็ ในร้านค้าช่วงสัปดาห์นี้ก็คือสัปดาห์ของน้องโมเดเนียผมเรียกกันแล้วกันนะ สัปดาห์ของน้องโมเดเนียเลยแล้วกันเออ <laughs> ก็เป็นของน้องเขาแหละนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจใหม่ๆนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะฮะนี่นะแพ็กเกจ Nikke ใหม่นะครับ ซึ่งจะวางจำหน่ายเพียงแค่สัปดาห์เดียวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแพ็กเกจรายสัปดาห์เองก็มีส่วนอื่นเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็รายเดือนด้วยนะครับ นะรายวัน นะ ตัวช่วยผู้เล่นใหม่พิเศษนะครับ ก็จะมีของเข้ามา แพ็กจำหน่ายแพ็กที่เพิ่มเติมจำหน่ายขึ้นมาใหม่นะ เห็นว่าประกาศว่าจะ มีวางจำหน่ายถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นเองนะ ก็คือตรงกับวันที่ตีบอสกิลเลย ตีบอสกิลเสร็จก็ สามสิบเอ็ด สิงหาเหมือนกัน นะครับ ก็มาอัปเดตสั้นๆครับ เพราะว่า มันหวานจริงๆ เอามีนี่ให้ด้วยนะ มี background screen ให้ด้วยนะครับ อ้าลืมลืมลืมนี่นะ
本当に本当に
ต้องต้องเรียกยังไงขึ้นมาใหม่นะ
大好きです。
ก็จะมีแบบว่าเป็นฉากแบบว่า น่ารักน่ารักนะฮะ เกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตตัวนี้อีกแล้ว มันไม่แสดงละ
本当に本当に。
วนกลับไปไม่วนกลับมาอ่ะลองลองดูกันนะฮะ ก็น่ารักน่ารักครับ นะ เป็น เป็น background scene ที่ อืม หวานหวานจริงๆ นะ โอเคครับ มาอัปเดตเพื่อนๆ สั้นๆ นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ Nikke นะฮะ ว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมเจอกับ NieR Automata แล้วล่ะก็นี่คือของขวัญที่ทีมงานมอบให้นะครับ ก็ขอหวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบแล้วก็สนุกกับ Nikke Goddess of Victory นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
本当に本当に大好きです。指揮官をギュッとしながら眠るとぐっすり眠れるんです。